อีกด้านหนึ่งที่น่าฟังมากก็คือข้อมูลจากฝ่ายนักวิชาการครับ มีมุมมองจากท่านอาจารย์สมเกียรติโอสถสภากับท่านอาจารย์นิพนธ์จาก TDRI นะครับ สถาบันวิจัยเนี่ยนะครับเพื่อการพัฒนาประเทศไทยเนี่ยก็ได้พูดถึงการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปีนี้ครับวันที่ 14 พฤษภาคมเนี่ยจะมีการแข่งขันกันทางนโยบายของพรรคการเมืองกันอย่างเข้มข้นโดยพรรคการเมืองต่างๆได้ประกาศอย่างต่อเนื่องเพื่อหาเสียงจากประชาชนเกือบทุกกลุ่มทั้งนโยบายสวัสดิการเงินอุดหนุนสร้างงานพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆข้อห่วงใยที่สำคัญที่สุดที่อาจารย์บอกไว้ก็คือว่าแม้นโยบายหลายอย่างที่พรรคการเมืองประกาศออกมาเป็นนโยบายที่มีจุดประสงค์ที่มุ่งแก้ความเดือดร้อนและปัญหาของประชาชนกลุ่มต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางก็ตามแต่ยังมีหลายนโยบายที่น่าจะสร้างปัญหาให้แก่ประเทศในระยะยาวด้วยเหตุผลหลายประการ หนึ่งครับสร้างภาระทางการคลังจากการใช้จ่ายงบประมาณเกินตัวครับ สองครับมีแนวโน้มว่าจะใช้เงินนอกงบประมาณผ่านรัฐวิสาหกิจต่างๆและสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐซึ่งทำให้การใช้เงินดังกล่าวไม่ผ่านกระบวนการงบประมาณและทำให้รัฐสภาในฐานะผู้แทนไม่สามารถตรวจสอบได้ ไอ้นี้ยกตัวอย่างนโยบายอย่างที่เขาทำจำนำข้าวและไม่ใช้งบประมาณแต่ไปเอาเงินธกส.จ่ายเงินให้กับเกษตรกรอย่างนี้เป็นต้นแล้วค่อยมาตั้งงบประมาณจ่ายเงินให้กับธกส.ทั้งต้นทั้งดอกอีกทีหนึ่งอย่างนี้ครับอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรม นะครับแล้วก็ข้อที่3เนี่ยที่นักวิชาการตั้งข้อสังเกตว่าการทำแบบนี้นะครับเป็นการสร้างบรรทัดฐานหรือวัฒนธรรมที่ทำลายวินัยของประชาชนในการชำระเงินกู้ เช่นนโยบายที่จะยกเว้นหรือลดหนี้เงินกู้ต่างๆโดยไม่สมเหตุสมผล นะครับอย่างเช่นยกเว้นเงินไม่มีดอกเบี้ยเรื่องของกยศ.เรื่องยกเบี้ยยกอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะครับอันนี้เป็นการทำลายวินัยประชาชนในเรื่องการชำระหนี้